ค่ายพระยอดเมืองขวางตำบลกุรุคุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมพันโทสอนณัฐนวลมณีผู้บังคับกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่3มอบทุนการศึกษาประจำปี 2564 ให้กับบุตรหลานของกำลังพลตามนโยบายกองทัพบกเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองและสร้างกำลังใจแก่กำลังพลโดยใช้รูปแบบการมอบทุนออนไลน์นะคะตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับปริญญาตรีจำนวน 130 ทุนเป็นเงินทั้งสิ้น 350,000 บาทโดยจะเป็นการส่งฝากเข้าบัญชีธนาคารของผู้ปกครองลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อ โอกาสนี้ค่ะผู้บังคับกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่3ได้ให้โอวาทผ่านทางออนไลน์ด้วยระบบซูมว่ากองทัพบกได้จัดมอบการศึกษาทุนการศึกษาแก่บุตรของข้าราชการและลูกจ้างประจำกองทัพบกโดยเล็งเห็นว่าการส่งเสริมการศึกษาของบุตรข้าราชการเป็นการพัฒนากองทัพบกอีกทางหนึ่งและเป็นสิ่งที่จะต้องดำเนินการเพราะถือว่าการศึกษาเป็นพื้นฐานของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์กองทัพบกจึงได้มอบแนวทางนโยบายให้หน่วยขึ้นตรงให้การสนับสนุนส่งเสริมบุตรข้าราชการในทุกระดับชั้นยศโดยเฉพาะข้าราชการชั้นผู้น้อยที่มีความประพฤติดีมีบุตรที่ขยันหมั่นเพียรใฝ่เรียนใฝ่ศึกษาเพื่อให้เป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถและมีประสิทธิภาพต่อไป